เมื่อกี้ไอ้ตอนนั้นฟิตแล้วว่ามันจะเอาไปทำไม มันหลายโหด ตก อยู่เฉยๆก็ห่วงกลางวันเนาะก็เลยไปกลางคืน
<laughs>
ก็ไปประ
อืม
ทำแบบ
ทำยังไม่ทำใช่ไหม
ใช่ อันนี้เขาสั่งปลา
อันนี้คือ แมงจีนูน ถ้าต้นฤดูทำอะไรเนี่ย
ยกยอหาปลา
ไม่ใช่พูดถึงว่าไอเนี่ย
โอ้ ก็เอาไว้แจกพี่แจกน้องทอดกินนี่แหละ
มันกินได้นูนใหญ่มันมีไข่ไหมวะ
มันดู เคยกิน
เนี่ยกินดีพี่
ดีมันดีแต่ว่ามัน สองดีเลย น้อยจ้ะ
อืมเขามาอย่างนี้ทุกปีไหมหรือยังไงครับ
ทุกปีจะมีมาทุกปีดักจับ
อืม อืม
ไฟล่อจ้ะเอาไฟล่อเอา
อืม เอาไฟล่อเอา
ใช่
อืมแล้วเอาไปนี่เขาไปทำอะไรได้มั่ง
ถ้าเขตนี้ก็ทอดนะ
อืม
ทอด
สามารถกินได้
ใช่กินได้ทอดกรอบๆอร่อยมัน
อืม ถือว่า
อร่อยกว่าตัวใหญ่นะอร่อยกว่าแมงอีนูนใหญ่
อืม อืม อืมแต่ตอนนี้ช่วงนี้ก็ขายได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะแถว
อืม
ไม่ค่อยได้ขายอ่ะส่วนมากจะเอาไว้แบ่งพี่น้องกิน
อืม อืมก็คือ
จ้ะ จะไม่ค่อยได้ขายเพราะมันเป็นตัวน้อย เหมือนมันจะขายยากไหม
อืม
เหมือนคนไม่นิยมกินเนี่ย
อ่า แต่เขาสร้างความเดือดร้อนให้เราเยอะไหมพวกเนี้ย
ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรค่ะ
ก็กินเขาจะมากินแค่เฉพาะใบยอบ้านเราทุกปี
ใช่
อ่า
แค่นั้น
อืมก็ถือว่าได้อาหาร ติดบ้านไว้ด้วย
หนึ่ง ใช่